เอ๊ะ กดlike กดshare กด subscribe ให้ช่อง AYAMA Capital ของเราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา อ่า แล้วก็ข่าวดีค่ะ ช่องของเรามีเวลาลงคลิปอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ดูรายละเอียดตามปกได้เลย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะ วันนี้จะเป็นการแกะกล่องรีวิว V G T V T D สิบสอง นะคะ อย่าง เนโอ เนคต้า นะคะ ที ดี ใหม่ของเรานั่นเอง น้องอาชามาแล้วค่ะ อ่า นี่ก็จะเป็น V T D สิบสอง นะคะ ภาค สิบสาม ชุดที่หนึ่ง หลังจากที่เรา unbox Gear Chronicle และ unmine ไปเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงคราวแล้วค่ะที่เราจะมาแกะกล่องดูอาชากัน โอ้ตัวกล่องสวยงามมากเลยนะ พี่ย่าชอบมากเลยอะสวยมากเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันดีกว่าว่าอาชามีอะไรอยู่นี้บ้าง ก็เหมือนเดิมค่ะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่กลับมาดูคลิปนี้นะคะ คลิปนี้อาจจะออกมานานพอสมควรที่จะมีผู้เล่นใหม่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจในการซื้อเล่นนะคะ พี่ย่าจะแกะให้ดูสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยอ่าจะได้ไม่ต้องเป็นการเสียเวลาที่จะต้องไปนั่งอ่านการ์ดไปหาข้อมูลว่าอันนี้มีอะไรบ้าง ดูคลิปนี้นะคะ ดูคลิปพี่ยาคลิปเดียวเลยแล้วจะรู้ทันทีว่าตัวไหนมีกี่ใบและได้ใช้หรือไม่ได้ใช้นะคะ ก็ มีคู่มือการเล่นค่ะเหมือนเดิมแล้วก็สนามแข่งขันนะคะ ในชุดนี้ที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เอาเก็บไว้ก่อน แล้วก็จะมีปั้นนี้ค่ะที่สำคัญเลยอาชานะคะ เป็นสาวน้อยบุปผาแห่งดอกลานังคูลัสอาชา มีความสามารถนะคะเป็น auto ที่ช่อง van rear เมื่อลงสนามหนึ่ง counter blast call plant token สองใบลงช่อง rear guard และ unit นี้บวก หมื่น อีก skill ค่ะ active ที่ช่อง vanguard retire rear guard ของเราสามใบนะคะ และ call token ภูตดอกไม้ของอาชาหนึ่งใบ ภูตดอกไม้ของอาชาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะปั้นนี้ดูกันเลย และที่สำคัญเหมือนเดิมค่ะ ย้ำเตือนทุกคน ถ้าซื้อของสินค้าชิ้นไหนที่ไม่มี shield สีแดงนะคะ เป็นพลาสติกสีแดงติดอยู่ สินค้านั้นไม่ใช่มือหนึ่งนะคะ แต่ถ้ามีรับรองการันตีปลอดภัยได้เลยว่าสินค้านั้นเป็นสินค้ามือหนึ่ง และมีหลังกล่องแถมให้ด้วยทุกกล่องนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่าอาชาให้มากี่ใบ อุ้ยอาชาให้มาถึงสี่ใบเลยนะคะ นี่แน่ ดอกลานังคูลัส แห่ง สาวน้อยบุปผาแห่งดอกลานังคูลัสไม่มีแห่งนะคะไม่ใช่สีฟ้าเนอะสีฟ้าอยู่ในภาคจี้อ่ะให้มาสี่ใบ ตัวรองค่ะอัศวินผู้งดงามออนเวนน้องเป็นอัศวินตรงไหนเนี่ยเป็นผู้หญิงน่ารักจะตาย ให้มาสี่ใบอืม น้องเซล่าค่ะสาวน้อยบุปผาที่เบ่งบาน สาวน้อยบุปผาแห่งสาวน้อยแห่งบุปผาเบ่งบานนะคะเซล่าให้มาสี่ใบ ตัวนี้เก่ง ต้องใช้นะคะเซล่าเนี่ย แล้วก็สาวน้อยแห่งความจริงใจมาลีสสี่ใบ Maiden of Botwit ให้มาสามใบ อ่าตัวนี้เป็นตัว ride ที่เก่งของอาชาเลยเดียวสามารถลง van ได้ช่วงนี้เนาะก็ช่วงนี้จะได้ใช้เพราะว่าน้องมีแค่ ที ดี ไงก็ใช้ไปก่อนสาวน้อยแห่งการแตกหน่อไดแอนนะคะให้มาสี่ใบ อ่า ตัวนี้ค่ะ Maiden of Blue Place นะคะอุ้ยให้มาสองใบเองเสียดาย ไปหามาค่ะ ถ้าให้สองใบคือไม่พอนะ ใบนี้คือเก่งอยู่นะ เก่งใช้ได้เลย soul blast นะได้ call plant token หนึ่งใบลงช่อง rear guard ต้องใช้นะคะ โมโมซึโมะพีทนะคะ น่ารักมากเลย น้องเป็นน้องพีทให้มาสี่ใบ พี จี เกตหนึ่งค่ะอนิเมโลเมลอนนะคะ ให้มาสี่ใบ ไอ้สามใบ แล้วก็มีตัวเริ่มค่ะ เป็นสาวน้อยแห่งการรอคอยฤดูใบไม้ผลิโอสู้ให้มาหนึ่งใบ Critical Trigger ค่ะ ทหารเสือแห่งดอกละทหารเสือแห่งดอกราชินีค่ำคืนนะคะ ดานิเอล Critical Trigger ค่ะ Chestnut Bullet ให้สามใบอาคิสี่กับสามเป็นเจ็ด Draw Trigger ค่ะ อัศวินแห่งเพื่อนบ้านที่ดี บอริสโอ้ชื่อน่ารักจังเพื่อนบ้านที่ดี Maiden of Blossom Lane หนึ่งใบ แล้วก็ Fairy Light Dragon นะคะ ให้มาถึง ถึง ถึงเท่าไหร่เนี่ย สี่ใบ แล้วก็จะมี Power Light Elixir นะคะ เป็น Order Order Quick Shield อ่า นี่ไงค่ะ เป็นตัวนี้ผู้ดอกไม้ของอาชาอ้อ Order เป็น shield สองหมื่นด้วยนะ แก้ให้เรียบร้อย ผู้นำมาอาชาเนี่ยน่ารักมากเลยสองใบนี่นี่โทเค็นสามใบ ธรรมดาเนอะโทเค็นธรรมดาสามใบ แล้วก็จะมีตัวของ Imaginary Gift Force หนึ่งนะคะสามใบ Imaginary Gift Force สอง สามใบ แล้วก็มีหลังกล่องนะคะ เป็นเรนาเทนะคะหนึ่งใบ อ่ะก็นี่ก็จะเป็นการ์ดชุด V T D สิบสอง นะคะ ไปหาซื้อจับจองกันได้นะคะ ก็จะมีการ์ดให้ทั้งหมดเท่านี้เลยอ่ะเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ เหมือนทุกคลิป ก็ทำให้เพื่อนๆสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ วันนี้พี่ย่าก็ขอตัวลาไปพร้อมกับการแกะกล่องการ์ดชุด V T D สิบสอง Neo Nectar นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย